ปลายหน้าฝนกันแล้วนะคะ ค่าไฟก็ยังแพงเหมือนเดิมเลย ช่วงนี้นะคะจะได้เสียงที่คนบ่นมาหาแจนเนี่ยเยอะมากๆ บอกว่าจบหน้าร้อนแล้วกำลังจะหมดหน้าฝนทำไมค่าไฟไม่ถูกลงเลย เขาบอกว่าอ้างอิงนะคะ จากสถิติ 3 ปีที่ผ่านมา ค่าไฟเนี่ยแพงขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่า 30% เลยก็ว่าได้ คิดได้เลยว่าไม่มีวี่แววที่จะถูกลงค่ะ เห็นแล้วคุณก็ต้องปาดเหงื่อเล็กน้อย ไม่ใช่ร้อนนะ อยากจะบอกว่าทุกครั้งที่เห็นค่าไฟรู้สึกว่าเฮ้ยแพงขึ้นเรื่อยๆแบบนี้เลยเหรอ ดังนั้นนะคะจะเห็นได้ว่า solution ที่เขานิยมกันในปัจจุบันเนี่ยก็คือการติดโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะติดโซลาร์เซลล์ที่บ้านที่ออฟฟิศหรือว่าที่โรงงานเป็นเรื่องทั่วไปเป็นเรื่องปกติธรรมดาใช่ไหมคะแต่พอมันเป็นเทรนด์มันก็จะมีบริษัทที่เกิดใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆคุณจะรู้ได้ยังไงคะว่าบริษัทไหนน่าเชื่อถือของแบบไหนเนี่ยที่เรียกว่าของดี แล้วถ้าของดีเนี่ยจะต้องเลือกยังไงบางทีใช่ไหมคะบางเจ้ารับทำแค่ระบบไฟบางเจ้ารับทำแบตเตอรี่เราต้องหาทุกคนมารวมกันถ้าเราต้องการ solution ที่ครบถ้าคุณเจอแบบนี้ปวดหัวแย่เลยค่ะ วันนี้นะคะแจนจะพามาพรีวิวสินค้าชิ้นหนึ่งที่เรียกว่าน่าจะตอบโจทย์ทุกคนเลยก็ว่าได้นะคะก็คือ EnergyLIB P1 All-in-One Solar Cell Solution นะคะสำหรับบ้านที่อยู่อาศัยแบบครบวงจรเลยล่ะค่ะแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า EnergyLIB เขาร่วมมือกับบริษัทชั้นนำด้านการจัดเก็บพลังงานอย่าง Ligen นะคะบริษัท Ligen นะคะมาจากบริษัทแม่เซิงฮง Holding Group ซึ่งอยู่ในอันดับ 171 ของ Fortune Global 2024 เอาละค่ะเรามาดูจุดเด่นนะคะของ EnergyLIB นะที่ทำให้เขาโดดเด่นกว่าคู่แข่งในท้องตลาดกันบ้างดีกว่า ที่ทุกคนเห็นอยู่เลย อย่างแรกที่ต้องยอมรับของเขาเลยเนี่ยคือเรื่องของดีไซน์ เพราะว่าแผ่นโซลาร์เซลล์แผ่นนี้นะไม่เหมือนแผ่นโซลาร์เซลล์ในท้องตลาดเลยค่ะทุกคน แผ่นนี้เขาเรียกว่า Black Magic ซึ่งมันจะดำสนิททั้งแผ่นเลยนะ พออยู่บนหลังคาบ้านคุณแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าเรียบหรูดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ ก็จะดำสนิทเรียบไปหมดเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะสีดำแบบนี้เนี่ยมีประโยชน์ต่อการใช้งานด้วยค่ะและนี่นะคะตู้สีขาวต้องบอกว่านี่ไม่ใช่เครื่องฟอกอากาศนะคะทุกคนนี่คืออินเวอร์เตอร์ค่ะซึ่งปกติเนี่ยแบรนด์ทั่วๆไปใช่ไหมคะเขาจะแยกกันอินเวอร์เตอร์เนี่ยก็ติดกับฝาผนังบ้านถ้ามีแบตเตอรี่นะมันก็จะแยกอีกส่วนหนึ่งแล้วก็จะมีสายไฟเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแต่ EnergyLIB นะคะ P1 All in One ทุกอย่างจบในตู้สีขาวแบบนี้นะคะบนสุดตรงนี้เรียกว่าอินเวอร์เตอร์นะคะส่วนอันนี้นะเรียกว่า BMS ก็คือ Battery Management System นะคะส่วนข้างล่างตรงนี้ก็คือแบตเตอรี่ 5 กิโลวัตต์อาวค่ะซึ่งคุณสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 40 กิโลวัตต์อาวที่คุณเห็นตรงเนี้ยตรงนี้จะเป็นแค่ 10 กิโลวัตต์อาวนะคะอินเวอร์เตอร์คืออะไรต้องบอกก่อนว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยมันคือเครื่องแปลงกระแสไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เข้าสู่บ้านเรานั่นเองค่ะและทั้งหมดนี้นะคะสามารถเอาไปตกแต่งบ้านได้เลยนะคะไม่ต้องมาซ่อนอยู่ในห้องเก็บของอีกต่อไปเพราะว่าหน้าตาดูมินิมอลมากๆเลยเข้ากับบ้านได้ทุกหลังแน่นอนค่ะ เอาละค่ะมาถึงเรื่องของ performance กันบ้างดีกว่านะคะเขาบอกว่าสามารถลดค่าไฟได้ถึง 70% เลย เพราะว่าแผงสีดำแบบนี้นะคะหรือว่า Black Magic เนี่ยสามารถดูดรับแสงและความร้อนได้มากกว่าสูญเสียพลังงานเนี่ยน้อยกว่าทำให้เนี่ยสามารถผลิตไฟฟ้าได้มากกว่าแผงโซลาร์เซลล์ทั่วๆไปได้ถึง 5% พอพูดว่า 5% เป็นตัวเลขเนี่ยอาจจะฟังดูน้อยใช่ไหมคะแต่คุณรู้หรือเปล่าคะว่า 5% เนี่ยเท่ากับคุณเปิดแอร์ 4 ชั่วโมงเลยนะคะ ตอนนี้ยกมาในบ้านเรียบร้อยแล้วก็มีความมินิมอลนะคะเข้ากับบ้านมากๆเลย เรื่องสำคัญที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังนะคือเรื่องเกี่ยวกับการที่คุณสามารถใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ได้ทั้งตอนกลางวัน แล้วก็ตอนกลางคืน ดังนั้นไลฟ์สไตล์ใครที่แบบว่าตอนกลางวันต้องออกไปทำงาน ตอนเย็นต้องกลับมาชาร์จรถ EV ที่บ้านเนี่ยตัวนี้ก็จะเหมาะมากๆ เพราะว่าเขามีแบตเตอรี่ใช่ไหมคะการมีแบตเตอรี่เนี่ยคุณจะสามารถใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ได้ในตอนกลางคืน ดังนั้นบางทีถ้าสมมติไฟดับฉุกเฉิน คุณก็จะสามารถมีแบตเตอรี่ตัวนี้สำรองมาใช้งานได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อีกทั้งเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ราคาสมัยนี้ก็สามารถเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ความคุ้มค่าที่คุณมีแบตเตอรี่เนี่ยก็มากขึ้น ดังนั้นนะคะ มันก็จะคุ้มทุนไว้ยิ่งขึ้นด้วย และที่สำคัญนะคะ สามารถประหยัดไฟได้ด้วยค่ะ เรื่องสุดท้ายนะคะก็คงเป็นเรื่องความง่ายค่ะ เพราะว่าแบรนด์ EnergyLIB เนี่ยเขาครบจบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซลูชันครบวงจรแล้วของตัว P1 All-in-One ใช่ไหมเรื่องบริการเนี่ยก็ครบเหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริการติดตั้งขั้นพื้นฐาน 1 ครั้ง บริการหลังการขายการรับประกันเขาดูแลให้คุณครบทุกอย่างเลยสำหรับ user อย่างเราๆนะคะเขาก็มีตัวแอปพลิเคชันเนี่ยให้เราสามารถดูได้ผ่านตัวแอปพลิเคชันด้วยนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นภาพรวมเรื่องของดีไซน์ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูก่อนเรียกน้ำจิ้มนิดนึงแล้วกันเนาะแต่ว่ารีวิวเต็มเรื่องของประสิทธิภาพการใช้งานทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวพี่ซีจะจัดเต็มให้นะคะ เฉพาะ Pre-order นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ 02-118-2838 หรือ Facebook Official Page EnergyLIB และใครอยากสัมผัสผลิตภัณฑ์ของจริงนะคะ ไปดูได้ที่ร้าน BaNANA IT Pre-order นะคะ 22 สิงหาคมถึง 22 กันยายน 2567 ที่ร้าน BaNANA IT ทุกสาขาทั่วประเทศ แล้วก็ตัวแทนจำหน่าย บอกเลยค่ะ ถ้าใครจองจะได้รับ EnergyLIB Voucher มูลค่าสูงสุดถึง 30,000 บาทเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของการพรีวิว รีวิวจัดเต็มรอพี่ซีได้เลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราชาว ceemeagain ด้วยนะคะ
ช่วงนี้ระวังหน่อยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเพจของ C นะคะ ceemeagain เนี่ยนะคะ จะมีช่องทางที่ชัดเจนเลยเป็นเพจทางการที่มี Meta Verify ติ๊กถูกสีฟ้า เพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นเพจที่ปลอมแปลงซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยตรวจจับได้มากถึง 200 เพจที่แอบอ้างเป็นเพจเราก็ระวังตัวกันด้วยอย่าไปหลงเชื่อในการซื้อสินค้ากับเพจที่ไม่ใช่เรานะคะ ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันอย่าลืมไปติดตามกันในช่องทางโซเชียลที่ซีขึ้นให้นี้เป็นช่องทางที่ถูกต้องของเรานะคะ